ใครๆก็พูดถึงการปฏิวัติของ เอ ไอ ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกใช่ไหมครับ แต่ว่ามีปัญหาใหญ่มากๆอย่างหนึ่งที่อาจจะมาขัดขวางทุกอย่างเลย ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไป ปัญหานั้นก็คือพลังงานครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมพลังงานถึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย และบริษัทอย่าง GE Vernova เนี่ยจะเข้ามาเป็นคำตอบของเรื่องนี้ได้ยังไง อ่ะ ลองคิดเล่น ๆ กันดูครับว่าอะไรคือภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุด ที่จะมาหยุดการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ เอ ไอ ไม่ใช่อัลกอริทึมที่ฉลาดกว่าเดิมนะครับ ไม่ใช่กฎหมายใหม่ๆด้วย แต่เป็นอะไรที่พื้นฐานกว่านั้นเยอะเลย คำตอบก็คือ พลังงานครับ พลังงานไฟฟ้าล้วนๆเลย ศูนย์ข้อมูล เอ ไอ นี่มันเหมือนสมองกลที่ต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมันก็กินไฟแบบมหาศาลเลยล่ะครับ ความต้องการที่พุ่งพรวดแบบนี้แหละ ที่กำลังจะกลายเป็นปัญหาคอขวดที่ใหญ่ที่สุดของวงการเทคโนโลยีเลย และจุดนี้เองครับ ที่ทำให้บริษัทอย่าง GE Vernova โผล่ขึ้นมาเป็นตัวละครสำคัญ คืออาจจะไม่ใช่บริษัทที่อยู่ในข่าว เอ ไอ ทุกวัน แต่เชื่อเถอะว่านี่คือผู้เล่นเบื้องหลังตัวจริง ที่กุมอำนาจด้านพลังงานไว้ และกำลังจะเข้ามาแก้เกมนี้โดยตรงเลย มาทำความรู้จักพวกเขากันดีกว่าครับ ธุรกิจของ GE Vernova เนี่ยเข้าใจง่ายมากครับ มันมีอยู่ สอง ขาหลักๆ ที่ตอบโจทย์ปัญหานี้เป๊ะๆเลย ส่วนแรกคือการผลิตไฟฟ้า พูดง่ายๆ ก็คือสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานก๊าซที่สั่งปุ๊บติดปั๊บ ผลิตไฟได้ทันทีที่ต้องการเลย ส่วนที่ สอง ก็คือการส่งจ่ายไฟฟ้า ก็คือการสร้างอุปกรณ์ทุกอย่างที่ต้องใช้เพื่อลากไฟฟ้าจากโรงงานไปจนถึงหน้าประตูศูนย์ข้อมูล เอ ไอ นั่นแหละครับ ครบวงจรเลย แล้วทำไม GE Vernova ถึงน่าสนใจขนาดนั้น เรามาลองดูฝั่งที่มองว่ารุ่งกันบ้างนะครับ ซึ่งมันเริ่มจากภาพง่ายๆเลยก็คือ อนาคตของบริษัทเนี่ยดูเหมือนจะถูกจองคิวไว้หมดแล้ว ด้วยความต้องการที่โอ้โห สูงแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ แผนกพลังงานของเขาเนี่ยแทบจะขายอุปกรณ์ล็อตใหม่ๆ หมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับสำหรับช่วงเวลาที่เหลือของทศวรรษนี้ นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า ความต้องการมันไม่ธรรมดาจริง ๆ ดูไทม์ไลน์นี่สิครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นอีกเยอะเลย ปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ยนะ เต็มแล้วขายหมดแล้ว ปี สองพันยี่สิบเก้า ก็เหลือให้จองน้อยมากๆแล้ว ที่พีคคือออเดอร์ของปี สองพันสามสิบ เนี่ย คาดกันว่าจะถูกจองจนเต็มภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก นี้แหละครับ เร็วมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นอีกนะครับ ดูยอดสั่งซื้อที่ค้างในมือสิครับ ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่แค่ค่าอุปกรณ์นะ แต่เป็นส่วนของงานบริการ ซึ่งกำไรดีกว่าเยอะเลยครับ คือทุกครั้งที่เขาขายกังหันก๊าซได้ หนึ่ง ตัว มันจะพ่วงสัญญาบริการยาวๆไปเลย ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี นี่มันคือรายได้ที่นอนกินไปได้อีกเป็น สิบ ปีเลย แล้วพอมาดูตัวเลขคาดการณ์ทางการเงินของบริษัทก็ยิ่งตอกย้ำภาพนี้เข้าไปใหญ่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้ารายได้ อัตรากำไร หรือกระแสเงินสดอิสระ คือทุกอย่างดูดี เติบโตแข็งแกร่งไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลย โดยเฉพาะแผนกส่งจ่ายไฟฟ้า ที่ตั้งเป้าเพิ่มยอดสั่งซื้อในมือให้เป็น สอง เท่า โหดมากครับ แต่ เรื่องมันไม่ได้มีแต่ด้านสวยหรูนะครับ ท่ามกลางข่าวดีทั้งหมดเนี่ย มันมีความเสี่ยงใหญ่ ๆ ซ่อนอยู่แค่จุดเดียวเท่านั้น ที่อาจจะเข้ามาสั่นคลอนทุกอย่างให้พังลงได้เลย เรามาดูกันว่ามันคืออะไร ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยไม่ใช่การนั่งเทียนคาดเดานะครับ แต่มันมาจากคำเตือนของบริษัทเองเลย ที่เขียนไว้ชัดเจนในเอกสารทางการว่า การหยุดชะงักที่สำคัญในห่วงโซ่อุปทาน คือความเสี่ยงหลักเลย นี่คือการยอมรับแบบตรงๆเลยว่าเขามีจุดเปราะบางอยู่ และวัตถุดิบเจ้าปัญหานั่นก็คือ แร่ที่ชื่อว่าอิตเทรียมครับ มันเป็นแร่หายากที่โคตรจะสำคัญในการผลิตของเขาเลย แล้วปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือแหล่งที่มาของมันเนี่ยถูกควบคุมโดยจีนเป็นหลักเลยครับ ซึ่งนี่แหละคือความเสี่ยงมหาศาล เพื่อให้เห็นว่าปัญหานี้มันรุนแรงแค่ไหนดูตัวเลขนี้ครับ สี่พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือราคาของ Ethereum ที่ต้องหาจากนอกประเทศจีนในปี สองพันยี่สิบห้า ที่พุ่งขึ้นไปนะครับ มันคือการช็อกของ supply chain ของจริงเลย แล้วตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง ก็คือวัตถุดิบที่มีอยู่ในสต็อกเนี่ยคาดว่าจะพอใช้ไปได้ถึงช่วงปี สองพันยี่สิบหก ครับ แต่ที่ยังไม่แน่ใจก็คือ มันจะพอไปจนถึงสิ้นปีเลยหรือเปล่า และถึงแม้ว่าล่าสุดจีนจะเริ่มออกใบอนุญาตส่งออกให้ใหม่แล้ว แต่สถานการณ์โดยรวมก็ยังเรียกว่าแขวนอยู่บนเส้นด้ายอยู่ดีครับ พอมีความเสี่ยงเบอร์นี้ แล้วทำไมมูลค่าหุ้นของบริษัทมันถึงยังสูงลิ่วอยู่ได้ล่ะ เออ น่าคิดนะครับ เรามาวิเคราะห์เรื่องมูลค่าของบริษัทกันต่อดีกว่า ซึ่งเป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ถ้าเราลองเอาไปเทียบกับคู่แข่งตัวเป้งอย่าง Siemens Energy นะครับ จะเห็นเลยว่ามูลค่าของ GE Vernova เนี่ยแพงกว่าเยอะมาก ไม่ว่าจะดูจากตัวชี้วัดไหนก็ตาม โดยเฉพาะค่า พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรที่สูงกว่ากันเกือบ สาม เท่าเลย พูดง่ายๆก็คือตลาดกำลังยอมจ่ายแพงกว่ามากๆ เพื่อซื้ออนาคตของ GE Vernova ครับ แล้วทำไมถึงยอมจ่ายแพงขนาดนั้นล่ะ คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในงบการเงินอย่างเดียวครับ แต่อยู่ที่สถานะที่พิเศษมากๆของบริษัท คือ GE Vernova เนี่ยเป็นผู้เล่นรายใหญ่สัญชาติอเมริกันแค่รายเดียวในตลาดนี้ทำให้กลายเป็นหุ้นที่กองทุนใหญ่ ๆ ในอเมริกาแทบจะเรียกว่าเป็นของมันต้องมีในพอร์ตไปแล้ว ซึ่งนี่แหละครับคือแรงซื้อที่ดันราคาหุ้นอย่างมหาศาล ทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆครับว่า ด้วยความต้องการพลังงานของ เอ ไอ ที่มีแต่จะเพิ่มขึ้นแบบฉุดไม่อยู่ และด้วยตำแหน่งทางการตลาดที่แข็งแกร่งมากๆแบบเนี้ย GE Vernova กำลังจะกลายเป็นเหมือนกับบริษัทสาธารณูปโภคที่ขาดไม่ได้สำหรับยุคแห่งปัญญาประดิษฐ์เลยหรือเปล่า นี่คือคำถามสำคัญที่ทั้งนักลงทุนและโลกเทคโนโลยีกำลังจับตามองอย่างไม่กระพริบตาเลยครับ